หากว่าเราจะมีบ้านสักหลังหนึ่ง ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องหลังใหญ่
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโซ้ยแหลกแฟมิลี่นะครับอยู่กับคลิปบ้านฉันสร้างจากโครงเหล็ก EP ที่ 5 แล้วนะครับหลังจาก EP ที่ 4 นะครับผมพาไปดู ทำคานเหล็กการเชื่อมคานเหล็กแล้วนะครับ EP ที่ 5 นี่ ตอนนี้ก็ มาเทพื้นปูนแล้วนะครับช่างก็ได้มาเทพื้นปูนแล้วนะครับเพื่อปรับระดับแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่างนัดตอนเย็นว่าเดี๋ยวจะเอาแผ่นสมาร์ทบอร์ดมาลงนะครับ นี่นะครับตอนนี้ช่างก็ได้เอาแผ่นสมาร์ทบอร์ด มาลงแล้วนะครับ เพื่อว่าเตรียมไว้ปูพื้น ชั้น 2 ในวันรุ่งขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูในวันพรุ่งนี้ว่า ช่างเขาจะปูพื้นสมาร์ทบอร์ดแบบไหนนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เมื่อวานตอนเย็นนะฮะช่างเขาเอาแผ่น วีว่าบอร์ดนะครับมาลงนะฮะ นี่นะฮะวันนี้เขาก็ปูเรียบร้อยแล้วนะครับปู ชั้นบนนะฮะ นี่ปูเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู พื้นข้างบนนะฮะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับด้านบนนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมาขึ้นมานะฮะ เมื่อกี้เราขึ้นมาจากตรงนี้ นี่เราขึ้นมาจากตรงนี้ นี่ด้านบนเราก็ใช้สมาร์ทบอร์ดนะฮะ ยี่ห้อเชอร่านะครับ ยี่ห้อเชอร่า ความหนา นี่ความหนา20 มิลนะฮะ ความหนา20 มิลนะฮะอันนี้หนาอยู่ครับ นี่ ใช้ปูเป็นพื้นด้านบน ชั้น2นะ20 มิลนะฮะแล้วเอาด้านที่มันขรุขระที่มันหยาบๆเนี่ยไว้ด้านบนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะปูกระเบื้องชั้นบนด้วยนะก็เลยต้อง เอาด้านไม่เรียบอะไว้ด้านบนนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้ปูกระเบื้องชั้นบนด้วยนะครับอันนี้คือส่วนห้องน้ำข้างบนนี่คือส่วนห้องน้ำพอเราขึ้นเห็นบันไดขึ้นมาปุ๊บห้องน้ำก็จะมาอยู่ตรงโซนนี้นะฮะ ห้องน้ำเราก็ ขนาดไม่กว้างฮะขนาด 1.20 เมตรคูณ1.50 เมตรนะฮะเอาห้องไม่ใหญ่มากนะฮะ เดี๋ยวจะปูกระเบื้องห้องน้ำก็ต้องปูกระเบื้องเหมือนกันนะฮะปูกระเบื้องเหมือนกันนะครับ ส่วนเขาก็ใช้ ยึดเขาก็ใช้น็อต เกลียวปล่อย ยึดธรรมดานี่เกลียวปล่อย นี่เกลียวแบบนี้ เนี่ยเขาเรียก เขาใช้น็อตแบบนี้ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นกันดีกว่า นี่ตอนนี้เขาก็ยึดพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับยึด นี่ ตรงนี้จะเป็นทำเป็น ต่ำลงมาพื้นที่ข้างล่างตรงนี้คือระเบียง นี่พื้นที่ตรงนี้คือระเบียงนะฮะ ระเบียงเรา1.20 เมตรนะฮะ1.20 เมตร ระเบียงนี้1.20 เมตร แล้วก็เดี๋ยวจะทำประตูกระจกเลื่อนออกไปนะฮะเป็น ข้างนอกนะฮะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะฮะผมจะทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะขอบคุณทุกคำถามนะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ